สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่าน สวัสดี everyone กันด้วยนะผมพบกับผมเช่นเคยเช่นเดิมกับทีเด็ดสปอร์ตนะผมสำหรับในคลิปนี้เราจะพามาในศึกสเปนเซกุนด้านะครับผมเป็นคู่ระหว่างเอสปันญอลพบกับกิโรนานั่นเองนะครับคู่นี้จะเตะกันเวลาตี 3ตรงนะผม rate ราคาผมวางไปที่ RCD เอสปันญอลต่อ 1 ลูกนะครับผมยังไงเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดต่างๆของทั้ง 2 ทีมนี้กันก่อนนะครับผมมาเริ่มกันที่ความพร้อมล่าสุดของ RCD เอสปันญอลเจ้าถิ่นวันนี้ผมวิเซนเต้โมเรโนจะไม่มีปัญหาสภาพการจัดทัพจัดลูกทีมเลยนะผมกับระบบแบบแผน 4-1-4-1 นะผมใช้กองหน้าอย่างราอูเดโตมัสผมเป็นยืนหัวหอกตัวจบสกอร์ผมแล้วก็แดนกลางจะใช้ทั้งฝั่งของลาบิดโลเปสเมเลนโดแล้วก็ดาเด้นะผมเป็น 3 ประสานเดินเกมตรงกลางร่วมกันนั่นเองนะครับผมส่วนทางฝั่งของคิโรนาวันนี้จะไม่สามารถใช้งานทางฝั่งของควนเป้นะผมที่มีการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหน้าท้องไปนะผมแล้วก็ทางฝั่งของวาเลรี่เฟร์นันเดสปีกขวาที่มีการบาดเจ็บเล่นงานไปเหมือนกันนั่นเองนะผมแล้วก็มีทางฝั่งของโจนัสลามันโยกับมามาดูซิลล่านะผมติดโทษแบนไปทั้ง2รายเลยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าจะยังมีข่าวดีอยู่พอสมควรเหมือนกันผมเพราะว่าจะได้ทางฝั่งของเซบาสเตียนคริสโตโฟโลนะผมพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมเป็นตัวเลือกได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผม สำหรับสถิติ Head to Head ที่เคยพูดมาของทั้งสองทีมนี้ใน 5 นัดหลังสุดนะครับเป็นทางฝั่งของเอสปันญอลสามารถเอาชนะไปได้ 2 ครั้งแล้วก็กิโรนา ชนะไป 3 ครั้งนั่นเองนะผมโดยนัดล่าสุดนั้นพบกันในเดือนเมษายนปี 2019นะผมกิโรนาเปิดบ้านแพ้กับเอสปันญอลไป1-2นะครับผมแล้วก็ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในทุกรายการของเอสปันญอลนั้นชนะ 3 เสมอ 2นะครับส่วนทางฝั่งของกิโรนาชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ไป 1 นั่นเองนะผมต้องบอกเลยว่าเอสปันญอลนั้นมีลุ้นเก็บ 3 แต้ม 3 คะแนนได้วันนี้นะผมถึงแม้ว่าจะทำพลาดมาในเกมล่าสุดที่ทำได้เพียงแค่เสมอเท่านั้นเองนะผมแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะผมฟอร์มการเล่นยังไงยังน่าจะดูดีกว่าทางฝั่งของคิโรนาเยอะเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องของตัวผู้เล่นที่ครบแล้วก็ค่อนข้างพร้อมกว่าทีเดียวบวกกับวันนี้ที่ได้เล่นในทีมในรังของตัวเองยังไงผมเชื่อว่าเอสปันญอลน่าจะเก็บแต้มเข้ารังได้อย่างไม่มีปัญหานะผมยังไงมาลุ้นแมตช์2กันนะครับผมก็ฝากด้วยที่เอสปันญอลต่อ 1 ลูกแล้วกันนะครับผมก่อนจากกันไปสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมเว็บไซต์ที่เป็นช่องทางการเข้าเสี่ยงโชคเสี่ยงลุ้นเสี่ยงทายดีๆอย่าง mm88sport.com นะผมแล้วก็อีกหนึ่งเว็บไซต์ที่สำคัญที่สุดเลยไม่แพ้กันนั่นคือ tededsport.com นะผมท่านใดต้องการรับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬาฟุตบอลรับทีเด็ดบอลเดี่ยวรับทีเด็ดบอลสเต็ปหรือว่าวิเคราะห์ฟุตบอลอ่านกันแบบเจาะลึกยาวๆนะผมแล้วก็มีวิเคราะห์แล้วก็มีการดูบอลสดออนไลน์ในทุกคู่ทุกลีกแบบ Full HD ไม่มีกระตุกด้วยนะผม tededsport.com นำมาจัดสรรให้ทุกท่านแบบครบจบในเว็บเดียวจริงๆยังไงก็ต้องฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมทีเด็ดสปอร์ตขอตัวลาทุกท่านไปก่อนพบกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ